สวัสดีครับ พบกับช่องลูกบ่าวหล้าอีแม่นะครับ วันนี้ลูกบ่าวหล้าอีแม่จะพาทุกคนมาส่องเขียดนะครับเนาะ นี่ครับ ฝนบ่ตกนะครับ เขียดออกอยู่นะครับ นะครับ เฮามาส่องกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ปะหนึ่งตั๋วแล้วครับ มาครับ มาลุ้นกันครับ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งตั๋วแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ตั๋วใหญ่อยู่นะครับเนาะ งามมอๆ ตั๋วใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่องวนไปวนมาเนี่ยนะครับเนาะ บางเตื้อมันจะหันหลังหื้อเฮานะครับ เฮาก็ส่องย้อนไปย้อนมาเนี่ยครับ นี่ครับ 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 นี่ นี่ครับ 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 หมานๆ ครับ ต๋าเขียดต๋ากบเนี่ยเนาะครับ มันจะเป๋นสีส้มเนาะครับเนาะ ถ้าเป๋นสีใสหรือสีฟ้า สีเขียวนะครับ น่าจะเป๋นต๋าแมงเนาะครับเนาะ ถ้าเป๋นต๋าเขียดต๋ากบนี่จะเป๋นสีส้มเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่เป๋นตั๋วครับ เดินวนไปวนมาเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนั้นครับ นี่ครับ ใหญ่ก็มี น้อยก็มีนะครับเนาะ ปนๆ กั๋นไปครับ เขียดหน้าแล้งนี่ครับ กิ๋นลำเนาะครับเนาะ มันยังบ่ได้กิ๋นหยังเลยเนาะครับเนาะ ในต๊องบ่ค่อยมีหยังเลยครับ นี่นะครับ อยู่ในป่าหญ้านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดินวนไปวนมานะครับ ส่องกลับไปกลับมา บางเตื้อมันจะหันข้างหื้อเฮา หันหลังหื้อเฮานะครับ เฮาก็บ่หันมันนะครับเนาะ เฮาก็เดินวนไปกลับไปกลับมาเนี่ยครับ นี่ครับ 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 ตั๋วนี้จะลู่โดดครับ ไปครับ นี่ครับ แหเนาะครับเนาะ นี่ครับ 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 อันครับ นี่ครับ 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 นี่นะครับ หันนะครับ นี่ นี่ครับ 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 นี่ นี่ครับ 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 ตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวน้อยก็มี ตัวใหญ่ก็มีนะครับเนาะ ผสมกันไปครับ จะบ่ใหญ่หมดนะครับเนาะ คละๆ กันไปเนาะครับ ใหญ่ก็มี น้อยก็มี ผสมกันไปครับ นะครับ ปุ้นตัวครับ ตัวน้อยครับ น้อยล้ำผมก็บ่เอาเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ตัวครับ ส่งย้อนไปย้อนมานี่ครับ บางเตื้อมันก็หันหลังให้เฮานะครับเนาะ หันข้างเฮาของหันตามันครับ นี่ครับ หันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ปื้นนี่ครับ นี่ครับ ปื้นต้นเข้านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวงามๆ นะครับ มาโลอยู่นี่นะครับ นี่ นี่ครับนี่ บางตัวก็แห บางตัวก็นิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ โห หลายเหมือนกันนะครับ เกือบ 20 ปู้นละผมว่า นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ครับ อยู่หลังต้นข้าวนี่ครับ นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ โอ้ สองตัวครับ อยู่ด้วยกันครับ นั่นครับ นี่ตัว หั้นตัวครับ นี่ครับ ได้มาสองเลยนะครับนี่ <laughs> นี่ครับ ได้กำสองเลยเนาะ <laughs> อยู่ด้วยกันในสกูนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ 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 อยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยกินได้หลายอย่างเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะแกงแคเขียด ตำเขียด อ๊อก อบนะครับเนาะ เอาไปตากแป๋งเขียดแดดเดียวนะครับเนาะ โอ้ สารพัดเมนูครับ ลำกู้อย่างครับเขียดนี่ ส่องบ่ยากนะครับเนาะ ต๋ามันก็จะเป็นสีส้มเนาะครับเนาะ มันจะบ่เหมือนกับต๋าแมงกะปุ้ง แมงต่างๆ เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นแมงกะปุ้ง แมงต่างๆ มันเป็นสีฟ้า สีเขียว สีใสนะครับเนาะ มันจะกระพริบกระพริบนะครับ ต๋าเขียดบ่กระพริบนะครับเนาะ จะเป็นสีส้มครับ ถ้าเฮาเจอมันหันหน้าตรงเฮา มันเป็นสองต๋าเลยนะครับเนาะ จะหันสองต๋าเลยครับ ถ้าหันข้างเฮา มันเตี้ยหันต๋าเดียวนะครับเนาะ มันจะบ่กระพริบเนาะครับเนาะ มันเป็นสีส้มเลยครับ ถ้าเป็นแมงกะปุ้งกา เป็นน้ำ เป็นแมงอื่นๆ ก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีใสเนาะครับเนาะ มันจะกระพริบ บางตัวก็บ่กระพริบเนาะครับเนาะ แต่ต๋าเขียดนี่จะเป็นสีส้มเนาะ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับนี่ โอ้โห นี่ครับ หลุดมือนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับตั๋วครับ เรื่อยๆ ครับ ตั๋วใดหลุดก็ปล่อยมันไปครับ นี่ครับ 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 โอ้โห ตั๋วใหญ่เลยครับ นะครับ นี่ตั๋วครับ โห เยอะนะครับ ตอนนี้ ผมได้ข้ามลายน้ำมาแล้วครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ หันครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ตั๋วใหญ่เลยครับ นี่ครับ ส่องย้อนไปย้อนมาเต็มเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ตั๋วครับ เยอะอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ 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 เนี่ย นั่นตั๋วครับ ตั๋วน้อยครับ บ่เอาครับ นี่ครับ นี่ตั๋วครับ โห เยอะครับ เขียด ตั๋วใหญ่อยู่นะครับนั่น นั่นครับ นี่ครับ นั่นตั๋วครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ มานี่ตั๋วครับ นั่นนะครับ นี่ครับ นี่ตั๋วครับ ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยนี่ บ่เอาครับ นี่ครับ อื้อหือ เต็มตั๋วครับ ผ่อต๋ามไฟนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ครับ นี่ครับ หันนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ ตั๋วใหญ่เลยครับตั๋วนี้เนาะ โอ้โห เนาะ นี่ครับ ก้าวนอยู่แถวนี้หลายตั๋วนะครับเนาะ อื้อหือ พุ่มตั๋วนะครับ นะครับ เก็บเลยๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ เพิ่มตั๋วครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ มาแล้วครับนี่ อื้อหือ ตั๋วใหญ่ครับตั๋วนี้ นี่ครับ อื้อหือ นี่ตั๋วครับ อื้อหือ เยอะครับ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ ตั๋วใหญ่ครับ แถวนี้ นะครับ นี่ครับ เดินไปเดินมากลับไปกลับมาเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ตั๋วครับ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ ตั๋วใหญ่งามๆ เลยครับนี่ โอ้โห แล้วครับ ผมก็ได้เยอะแล้วเนาะ ผมกะว่าได้หลายนะครับ นี่ครับ โอ้โห 20 30 บ่พลาดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกั๋นตี้บ้านเลยนะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับ ถึงบ้านแล้วครับ เรามาชมผลงานเลยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป๋นไดครับ ลูกบ่าวหล้าอีแม่ ฝีมือเป๋นไดครับ ผมว่าน่าจะ 30 ป๋ายเกือบ 40 แล้วนะครับเนี่ย น่าจะประมาณ 30 กว่าตั๋วครับ นี่ครับ อื้อหือ น้อยก็มี ใหญ่ก็มีนะครับ ถ้าน้อยแต๊ผมเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กิ๋นเนาะครับเนาะ ช่วงโควิดนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ลูกบ่าวหล้าอีแม่ด้วยนะครับ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของลูกบ่าวหล้าอีแม่นะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกบ่าวหล้าอีแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ